ก้อง ห้วยไร่หัวเราะเมีย ปลูกต้นยางนาเพื่อเก็บเห็ดจนเห็นราคาเห็ดที่ขายได้ รู้งี้ทำนานแล้ว นอกจากงานเพลงและงานคอนเสิร์ตที่ก้อง ห้วยไร่รับเป็นประจำแล้ว อีกหนึ่งบทบาทที่เจ้าตัวทำได้ดีก็คือการทำหน้าที่เป็นเกษตรกร ปลูกข้าว ปลูกผลผลิตและนำไปขาย และล่าสุดก้องก็ได้เฉือนที่4 ไร่มาปลูกต้นยางนา หลังจากที่ภรรยาเบลพบว่าปลูกต้นยางนาแล้วจะได้เห็ด โดยที่ก้อง ห้วยไร่เผยว่าเบลไปอ่านเจอในอินเทอร์เน็ตว่าหากปลูกต้นยางนาแล้วจะได้เห็ด และจะเก็บเห็ดเอาไว้กินได้ ตอนแรกก้องรู้ก็หัวเราะแต่เนื่องจากไม่อยากขัดใจเลยใช้ที่4 ไร่ของพ่อแม่ที่เคยปลูกข้าว ไปซื้อต้นกล้ามาปลูกยางนา 450 ต้น ต้นละ 10 บาท ปลูกเอาไว้เมื่อ 5 ปีที่แล้ว จนกระทั่งถึงวันนี้ เมื่อทุกอย่างออกดอกออกผล ปรากฏว่าสามารถเก็บเห็ดได้วันละ 10 กิโลกรัม ขายได้วันละ 6,000 บาท จากที่หัวเราะเมียเจอราคานี้เข้าไป เมียอาจจะหัวเราะแทนนอกจากนี้ก้อง ห้วยไร่ยังได้บอกอีกว่าเห็ดที่เห็นคือเห็ดละโงก และจะออกดอกทุกครั้งหลังจากฝนตก และหากใครมีป่าหรือปลูกป่าอยู่แล้ว ขอให้ดูแลอนุรักษ์มันไว้ให้ดี เพราะป่าให้อะไรกับเรามากกว่าที่คิด พ่อแก่แม่เฒ่าได้อยู่กับธรรมชาติ ได้อาหารที่ไร้เคมี ยาฆ่าแมลง เราให้เกียรติดิน ดินให้เกียรติเรา ตอนนี้ชีวิตมีความสุขมาก พื้นที่ป่าบริเวณรอบๆ เป็นป่าอุดมสมบูรณ์ ทำให้ดินชุ่มชื่นตลอดทั้งปี และยิ่งเชื้อเห็ดไม่ตาย เห็ดก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆทุกปี แค่ก้องเก็บคนเดียวก็เป็นกะละมังแล้ว ไม่นับคนอื่นเก็บอีก รวยไปเลยจ้า
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ